ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาทำพิธีลอดท้องช้างนะครับ วันเกิดน้องโจเซฟ และก็คุณแม่ปณิสลานะครับ แล้วก็อ่าวันนี้เราไลฟ์สดไม่ได้นะครับ เราก็จะมาลอดท้องช้าง
ทำเป็นคลิป
นะครับ ผมทำเป็นคลิปให้นะครับ ผมก็วันคล้ายวันเกิดนี้ก็ขออวยพรนะครับ ให้คุณแม่
ใจเย็น
ปณิสลาและก็น้องโจเซฟลูกชายของคุณแม่โมนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้สมหวังทุกประการ แล้วก็กิจการการงานรุ่งเรือง ไม่เจ็บไม่จนรวยๆเฮงๆยิ่งๆขึ้นไปนะครับ ขอบคุณที่ท่านอ่าได้มาให้ข้าเหมือนได้เป็นอ่าได้ไม่ใช่ขอขอบคุณที่มาขอพรจากข้าเหมือนแล้วก็ข้าเหมือนจะดลบันดาลให้กับแม่ซีขอให้สมหวังกันแล้วกันนะครับมาเดี๋ยวเราทำพิธีลอดท้องช้างกันเลยนะครับมาข้าเหมือน ทีมงานเตรียมตัวที่จะมา
ร้องเพลง Happy Birthday นะคะ ร้องเพลงนะคะ
ลอดท้องช้างก่อนก็แล้วกันนะครับสาธุสาธุเอาพี่ผู้ชูเอาเดี๋ยวผมจะบอกเองนะอ่ะ
ๆสาธุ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 เด้อเจ้าพ่อประกำแม่ประกำกระไดบัดนี้ลูกหลานที่รถต้องสร้างให้คุณ
คุณแม่คุณแม่ปณิสลา แล้วก็น้องโจเซฟศรีรัตนาอ่ะขอให้
ขอให้ท่านโชคดีเด้อมีความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนเด้อลูกหลานที่รอดทองสร้างเป็นตัวแทนรอดทองสร้างให้เพิ่นได้อบัดนี้สาธุบัดนี้ก็พร
กิจการการงานรุ่งเรืองการเงินร่ำรวยเด้อสา
เอาไปไปรอดให้เพิ่น
ธุ อ่ะ
เดี๋ยวคนที่เป็นคนอันนี้แกนกันให้เพิ่น
เด้อนะครับ
เดี๋ยวเพิ่ม
ส่องไฟเด้อ
เห็นบ่ล่ะ
ความประชูส่องไฟหน่อย มาแบบว่าแบบยังไงคะแม่แม่เออมองนี้เห็นอยู่
เห็นบ่
นี่นะคะ ขอให้นะคะ
อยู่หลัง
อธิษฐานปรารถนาพร้อมกับควานโต้งเลยนะคะ
อยู่กลางพระปางอยู่เก้าพระเจ้าอยู่หัว พุทโธพุทธจำจัดออกไปเสนามนทนอย่าเข้ามาไกลอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีแม่ความเจ็บบ่ได้ความไข่บ่มีได้บ่นี่อย่าเจ็บอย่าจนได้ลำลำรวยๆยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้
คุณแม่ปณิสลาน้อง
อ โชคลาภ
โจเซฟเด้อ
โชคลาภมากมายขาขายก้าวหน้าเงินทองไหลมาสุขภาพอุดมสมบูรณ์ด้วยครับ เด้อให้เงินแสนเข้าบ้านให้เงินล้านเขาเฮียนได้อบัดนี้ให้ดวงเฮงตลอดปีให้ดวงดีตลอดไปครับ
ครับผม
อ้าวเดี๋ยวมาพี่เบิร์ดบัดนี้
มาครับผม
เห็นบ่บัดนี้
เห็นเห็นอ้าวนะคะ ทีมงานเรามาร้องเพลงนะคะแม่แม่
ครับ
เป็นวันคล้ายวันเกิดนะคะ
คุณแม่ปณิสลา
ของคุณแม่ปณิสลานะคะ
แล้วก็น้องโจเซฟ
น้องโจเซฟนะคะ
ครับผมอ่ะ one two three
Happy
Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
สุขสันต์วันเกิด
สุขสันต์วันเกิดครับ แม่ปณิสลาแล้วก็น้องโจเซฟครับ ผมสุขสันต์วันเกิดนะครับผม สวัสดีครับ
รางวัลปลอบใจ
รางวัลรางวัลเอา thank you เสียง
อาจารย์กร โอ้นะคะ นี่นะคะ
ขอให้มีความสุขมากๆเด้อ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงอ้าวครับ
อ่าโอเค ขอบคุณพี่บุญชูขอบคุณคนโจ้ครับผมอ่า เรียบร้อยครับ
อู้เฝ้า.